สวัสดีสวีดัสแกเอ้ย เช้านี้แกเอ้ย นี่เด้แกเอ้ย ฟันดูกมันเด้แกเอ้ย ปลูกมันแกเอ้ย จิไม่ทันแล้วแกเอ้ย เขาปลูกกันเบิดบ้านเบิดเมืองแล้ว นี่เด้แกเอ้ย ฟันเสร็จแล้วก็แช่ท่อนพันธุ์เด้แกเอ้ย ทีนี้ฉันแกเอ้ย นี่ จัดไปเด้แกเอ้ย ซุปเปอร์ไมโครมิกเด้แกเอ้ย ตัวนี้เดี๋ยวฉันระเบิดรากนะแกเอ้ย โอ้ย วันนี้ก็อยากหล่ออยากเท่แกเอ้ย เป้ย นี่แกทำงานได้ชุดทำงานฉันวันนี้แกเอ้ย เฮีย นี่แกเอ้ย นี่ฉันตัวนี้เดี๋ยวระเบิดรากแกเอ้ย นี่ ซุปเปอร์ไมโครมิกแกเอ้ย นี่ หัวจิได้ยาวจิได้ใหญ่แกเอ้ย ทางใบก็รอนี่เด็ดลำอีกแกเอ้ย นี่ เออ แกเอ้ย วันนี้ฉันหล่อไหม วันนี้ฉันหล่อไหม โอ้ย แดดออกแล้วแกเอ้ย นี่ก็ 7 โมงแล้วแกเอ้ย แดดเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้วแกเอ้ย นี่เด็ดชุดทำงานวันนี้แกเอ้ย เป็นไง คือแมะ คือแมะ